你好，我叫王心莹，我今年二十岁了，我在朱拉隆功大学学习。ไม่เครียดค่ะเราซื้อน่ารักก็เราซื้อก็จะมีคลิปอะไรมาให้ดูตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเราซื้อรู้ว่าแบบเราชอบดูซีรีส์จีนอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อก็จะเปิดแนะนำซีรีส์ให้ดูหรือว่าแบบบางทีก็เปิดเพลงให้ดูค่ะแบบอย่างเช่นการที่เราดูซีรีส์อย่างเงี้ยเราก็ทำให้เราได้รู้ศัพท์ขึ้นแบบเราสามารถเดาได้บางคำอย่างเงี้ยพอพอเรามาเรียนจริงอ่ะเราก็สามารถจำศัพท์ได้ไวขึ้นหนูรู้สึกนะว่ามันแบบช่วยจริงๆ
อืม
มีแล้วค่ะเราซื้อเตรียมให้ตั้งแต่สองสามอาทิตย์ที่แล้วเลยเดี๋ยวเราปิดเทอมก็จะสอบแล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็ตอนเริ่มเรียนแรกๆอะค่ะมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าแบบเราก็อ่านไม่ได้อะไรไม่ได้เลยแต่ก็คือพยายามอ่านไปเรื่อยๆก็คือพยายามทำให้ภาษาจีนอะอยู่รอบตัวเราทุกวันก็คือเห็นภาษาจีนเห็นเราก็เห็นศัพท์ใหม่เราก็ได้จำเข้าไปในตัวด้วย
อืม อืม
ค่ะแค่นี้เลยก็ตั้งใจอ่านก็คือคัดให้มันเยอะๆแค่นั้นเองเราก็จำได้แล้ว